สนับสนุนโดยโตโยต้าชัวร์อุดรธานี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสัมมปิครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในทุกที่ไปรู้ในทุกอย่างผม ดี เจ เอส หนุ่มเจ้าสำราญครับ รายการสัมมปิวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ถนนศรีชมชื่นครับและที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนะครับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพ ลับคมครับ และการลับคมของผู้ชายคนนี้ต้องขอบอกครับไม่ใช่ธรรมดา และที่บอกว่าไม่ใช่ธรรมดาเขาลับคมยังไงวันนี้ตามผมมาเลยแล้วกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ในร้านของคุณพี่สมศักดิ์การช่างนะครับและขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของร้านเลยนะครับคุณพี่สมศักดิ์ศรีงามเมืองครับสวัสดีครับคุณพี่สมศักดิ์คร
ครับผัมครับ
บ ครับผมตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะครับรู้สึกว่าในร้านอาจจะมืดหน่อยนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับถอดแว่นนะครับโชว์ความหล่อของผมก่อน
ครับ
ว้าว
ชื่อก็บอกแล้วบอกว่าสมศักดิ์การช่าง
ครับการช่าง
ถนัดในงานด้านช่าง
การช่างครับ
ช่าง ช่างที่ว่านี่เขาเรียกว่าช่างอะไรครับพี่
เกี่ยวกับซ่อมอุปกรณ์เสริมสวยครับ
ซ่อมแล้วก็ลับคม
ครับรับผม
อุปกรณ์เสริมสวยทำอะไรก่อนที่จะมาทำ
เสริมสวย ก่อนที่จะมาทำคืออยู่โรงงานผลิตครับโรงงานผลิตกรรไกรตัดผ้าได้ประสบการณ์จากเราเป็นช่างผลิต
นี่ครับ อืม ครับ
เราก็เลยมีโอกาสมาเป็นช่างลับคมครับ
นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยได้ประมาณกี่ปีพี่กับการเปิดร้าน
เปิดร้านจริงๆประมาณ ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีครับ
อยู่ที่นี่ลูกค้าเยอะ
ครับผมลูกค้าเยอะ
ใช่ไหมครับ อืมลูกค้าซะส่วนใหญ่เป็นมาจากไหนครับพี่
จากด้านกาฬสินธุ์แล้วก็จากมุกดาหาร จากด้านหนองคายก็บึงกาฬข้ามน้ำโขงไปก็เวียงจันทร์
ที่บอกว่าเป็นช่างลับมีดลับกรรไกรเนี่ยต้องทำยังไงมั่งพี่
อ๋อครับ ก
อืมมีอะไรมั่งที่รับที่
็ ก็มีพวก ตัวตัวนี้นะครับ ตัวตัวแบตเตอรี่นี้ครับต้องลับคมตัวนี้นะครับ
อะไรครับ อืม
ตัวนี้คือรับลับคมรับซ่อมพวกนี้
อันนี้คือลับคม
ครับลับคม
ลับคมแบตเตอรี่
ครับแบตเตอรี่
และก็สามารถเช็คซ่อมได้ด้วย
ครับจะดูแลในในเกี่ยวกับข้างในนี้ได้ด้วยครับ
ลับคมคือคมตรงไหน
ครับรับคมซอฟฟันคือรับคมด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านข้างเขา
อ่า อันนี้ไม่ใช่หวีนะครับ
ไม่ใช่หวีครับ
อันนี้ครับต้องขอบอกนะครับคุณผู้ชมครับคือไม่ใช่หวีนะครับ
อันนี้ชุดฟัน ครับ
อ่ามันเป็น
ชุดฟันฟันแบตเตอรี่ครับฟันแบตเตอรี่
ฟัน เวลามันมันเลื่อนมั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 นจะ
ครับมันจะสายครับครับใช่เวลาเครื่องเขาทำงานก็จะสาย
มันจะสายอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ามันมันคมตรงไหนพี่มันคมมันคมตรง
คือคือใช้ด้านด้านริมด้านข้างเนี่ยนะครับ ด้านริมเล็ก ๆ นะครับซอก
คมมันจะอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ครับด้านข้างเรารับให้เสมอแล้วก็
อ่า
เขาจะเสียบกันครับ
มันก็จะตัด มันก็จะตัด วิธีการทำขั้นตอนยังไงนี่มีอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับให้พี่สมศักดิ์ได้ลองรับให้ดูหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับผมมามันมีอะไรมั่งนะครับรับยังไง
คือ อันนี้คือคือเป็นตัวรับครับ
มันคืออะไรพี่มันเป็นหินหรือมันเป็นอะไร
ตัวเป็นเหล็กครับ
มันเป็นเหล็ก
เหล็กแข็ง
เหล็กแข็ง
เหล็กรับเหล็กนะครับ
แล้วพี่ต้องทำยังไงคะนี้
ก็คือเราก็จะต้องแตะน้ำมัน
แต่น้ำมัน
แล้วก็วาง
ไม่มีเครื่องมือกด
ไม่มีเครื่องมือกด
เราใช้มือเราแรงกด
ใช้มือเราจริงๆ แรงแรงให้มาเสมอกันจริงๆครับ
จากเรา อ่า
แล้วก็จูกับตัวนี้ต้องเสมอ
ครับ
คมไม่คม
หน้าสัมผัสตัวนี้ต้องต้องต้องเรียบ
ต้องเรียบต้องเสมอต้องเรียบมากครับ
อ่าครับผม
ถ้าตัวนี้ไม่เรียบก็รับไม่คมครับ
ถ้าสำหรับแบตเตอรี่นี้ใช้เวลาไอ้รับนานไหมพี่
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีต่อหนึ่งใบ
ครับ ต่อหนึ่งชุดครับต่อหนึ่งชุดชุดต่อนี้ครับหนึ่งตัว
อ่า ต่อหนึ่งชุด หนึ่งชุดก็คือมีสองตัว
สองตัว
อ่าครับผมผมจับได้ไหม
ครับ จับไม่ได้ครับจับได้อยู่แต่ถ้าถ้าลงนี่ไม่ได้จับไม่อยู่
โอ้โหครับ
เพราะว่าเราต้องต้องศึกษาจริงๆถ้าจับแล้ว
ใช่ไหม ต้องต้องต้องมีความเชี่ยวชาญหน่อย
ครับฟันเขาจะ กระเด็นออกไปแล้วก็จะหักตัวนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับเหล็กกล้าเหล็กแข็งครับ
อ๋อครับครับ นี่คืองานหลักๆของพี่
อันนี้คืองานหลักๆการรับแบตเตอรี่
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับ พี่สมศักดิ์บอกเมื่อกี้นะครับว่ากรรไกรที่ซื้อมาใหม่ก็ต้องก็ต้องมาให้เปิดคมก่อน
มาเปิดคม ครับถึงจะใช้งานได้ดี
ครับ และนี่ครับกรรไกรที่ผมถืออยู่ตอนนี้คือกรรไกรของลูกค้าที่ใช้อยู่แล้ว
คือของลูกค้ามารับคม ครับใช้อยู่แล้ว
แต่อยู่ในมือของคุณพี่สมศักดิ์เนี่ยนะครับคือใหม่นะและที่บอกว่าเปิดคมคือยังไงพี่
คือ คือใหม่ครับ คือ คือเปิดคมคือตอนของใหม่เขา ของใหม่เขาจะไม่มีคมเฉลียงใช่ไหมครับ
ไม่มีคมเฉลียง
จะเขาจะไม่เฉลียงคมเลย
อ๋อใช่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 พี่
เวลาเราตัด จะหนักมือแล้วผ้ามันจะไหล ตัดไม่ขาดสังเกต
สังเกตสังเกตคือคือคือคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ คือคือ
คมตรงนี้มันไม่
ครับไม่ไม่เฉลียงไม่เฉียงเฉลียงออกไป
มันไม่เฉียงไม่เฉลียงอ่าไม่เฉียงอย่างนี้นะครับ
ครับ
มันจะเหมือนกับหน้าสัมผัสตัดกันเฉยๆ
เออตัดแข็ง
อ่าตัดแข็งเลย
ตัดไม่ไม่นิ่มมือตัดแล้วผ้าจะไม่ขาดขาดอยู่แต่มันจะหนักหนักหนักมือนิ้วเขา
ไม่นิ่มมือ ครับผม
ก็
ครับและในเรื่องของอ่า
ไอตัวรับคมตัวนี้ล้างเสร็จช่างก็จะมารับหินภูเขา
อ๋ออันนี้อันนี้เป็น
หินที่ละเอียดขึ้นไปอีก
อันนี้เขาเรียกว่า
หินภูเขา
ครับหินภูเขา
หินภูเขาครับหิน จะลองรับดูไหมครับ
ลองรับดู
อ่ารับดูครับรับเหมือนที่ช่างทำจะคมไหม
ครับ ทำเมื่อกี้
เออจะคมหรือเปล่าครับเอาเอาคมออกจากกันครับอันตรายเด้อ
นะ
อันตรายต้อง
จังทำยังไง
อ่าต้องอย่างนี้ครับมือต้องจับ
อ๋อ
เอออย่างนั้น
วิธีการต้องมีวิธีการด้วย
ครับวิธีการครับอย่างนั้นอันตรายนิ้วขาด
ครับต้องมีวิธีการ
อันนี้คือการรับหินนะครับการที่เฉลียงที่ช่างทำเฉลียงไว้อย่างนี้ ช่างจะคนที่ทำงานตัวนี้จะต้องต้องดูรอยที่ช่างทำ
ครับ
ครับ
มือก็นิ่งด้วย
ต้องนิ่งครับเพราะว่าแกว่งอย่างนี้ไม่ได้
แกว่งไม่ได้
ต้องนิ่ง โยกยังไงก็ต้องอยู่ที่เดิม
ครับ
โยกมาก็ต้องอยู่เดิม
อ่า
ถ้าอย่างนี้มาอย่างนี้ไม่ได้ครับแล้วตัวนี้จะไม่คมครับคมคมเขาจะไม่มีคมเลย
อ๋อ คมก็จะไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
เสียศูนย์แล้ว
เสียศูนย์นะครับเอออันนี้คือปรับด้านท้องนิดนึง
พูดง่ายๆคือเสียศูนย์ อ๋อปรับด้านท้องนี้คือ
ครับให้ให้คมเขาเสมอครับแล้วก็กลับด้านแล้วก็อ่ากลับด้าน
นิดนึง กลับด้าน อ๋อ
แต่จริงๆช่างจะหมุนน็อตออกนะครับจะรับง่ายกว่าแต่ตอนนี้คือเขาใช้งานมาก
ใช่ไหมครับ อ๋อ
หมุนไม่ออกแล้ว
ผู้ชมครับเมื่อตะกี้นี้นะครับอ่าเป็นกรรไกรที่ยังไม่ได้รับคม
ครับเออ ครับ ครับแต่ตอนนี้ช่างรับ
อ่าแต่ตอนนี้รับแล้ว
อ่า ครับลองตัดดูครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะคมแล้ว
น่าจะคมรู้
สัมผัสรู้ได้เลย
ครับ
ว่าคมหรือไม่คมนะครับ
ครับเพราะเราอยู่กับเขามานานเราจะรู้ว่าคมแบบไหน
อืมครับผม ครับผม
บางทีช่างเขาเอามาติเราว่าตรงนี้ติดตรงนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงถึงสะดุดผ้าเราก็ต้องแก้ไขจุดนั้นครับ
อื ม อืม อืมเอามวนแล้วปะเนี่ยมวนแล้ว
ครับ
<laughs>
Home Cable ที วี แปดสิบ ช่อง พร้อม high speed อินเทอร์เน็ต ดาวน์โหลดอัปโหลด แปด เมกะบิต per sec สุดคุ้มเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ดูทีวีกันให้สนุก ท่องเว็บกันสุดมันกับอินเทอร์เน็ต at Home คมชัดทุกช่องพร้อมความแรงอินเทอร์เน็ตที่เต็มสปีด สมัครหรือสอบถามโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง สาม Home Cable ที วี ศูนย์รวมความบันเทิงของครอบครัว
สวัสดีครับ ห้องทุกห้องต้องมีเฟอร์นิเจอร์ เพื่อตกแต่งให้ดูสวยงาม ห้องน้ำก็เช่นกันครับ
สุขภัณฑ์เปรียบเสมือนเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่ง โดยการเลือกสุขภัณฑ์มาใช้ในห้องน้ำนั้น อาจจะยุ่งยากกว่าการเลือกเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา เพราะต้องเน้นเรื่องการทำงาน ต้องมีอายุการใช้ยาวนาน เมื่อจะเลือกสุขภัณฑ์ควรจะดูว่าเป็นวัสดุที่ไม่ดูดซึมน้ำหรือดูดซึมน้ำได้น้อย ผิวต้องเรียบมัน ทำความสะอาดง่าย
นอกจากจะมองถึงความสวยงามแล้ว ควรคำนึงถึงอายุการใช้งานด้วยนะครับ เพราะห้องน้ำจะอยู่ในบ้านของคุณไปอีกนานครับ
อะไรอะไรก็แสนถูก เราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบาย ครบครันทันสมัย เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
คุณผู้ชมครับ ในเรื่องของอาชีพงานด้านช่างนะครับ แน่นอนครับเป็นสิ่งที่ต้องละเอียดอ่อนหน่อยนิดหนึ่ง
ครับต้องต้องเข้าใจครับต้องละเอียด
นะ อ่าช่างเนี่ยต้องมีความรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับงานด้านนั้น
รู้เรื่องเหล็กครับด้านนั้นถึงจะทำ
ด้าน อ่าเป็นงานเฉพาะ
ถึงจะมาเป็นช่างลับคมตัวนี้ได้
ครับ หากวันนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกันกับในเรื่องของคมมีดคมกรรไกรหรือเครื่องมือเกี่ยวกันกับในเรื่องของ
ครับ อุปกรณ์เสริมสวยอยากจะมาปรึกษา
อุปกรณ์เสริมสวย ครับผม
มาที่สมศักดิ์การช่างหลังเรือนจำ
สามารถติดต่อกับพี่สมศักดิ์ได้ยังไงครับ
ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง แปด เก้า หก แปด
โทรปรึกษากันได้และก็เอา
ครับ เครื่องมือมาลับคม
วัสดุนะครับเครื่องมือมาลับคมได้ที่นี่
ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับสำหรับคุณพี่สมศักดิ์การช่างนะครับที่มาให้แนวทางเกี่ยวกันกับในเรื่องของการ ซ่อมและก็ลับคมมีด
ครับผมครับกรรไกร
ลับคมกรรไกรลับคมเครื่องมือ
เครื่องมือเสริมสวย
เสริมสวย
ทุกอย่าง
ครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณอย่างมากครับคุณพี่สมศักดิ์ครับ
ครับผม ครับครับผม
คุณผู้ชมครับ ในเรื่องของการลับมีดหลายคนอาจจะมองดูว่าเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับก็ง่ายครับสำหรับการแก้ไขเฉพาะการล่วงหน้านะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการอยากจะให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีจริงๆวันนี้ต้อง มีความรู้ประสบการณ์จริงๆกับการลับมีดและวัสดุที่ใช้นะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างมากครับวันนี้สำหรับสมศักดิ์การช่างครับที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกันกับการลับคมต่างๆวันนี้ และวันนี้รายการสัมมปิของเราเดินมาถึงช่วงท้ายในรายการแล้วต้องขอขอบพระคุณอย่างมากครับสำหรับโตโยต้าชัวร์อุดรธานีที่ร่วมเดินทางมาพร้อมๆกันกับเรานะครับหากใครที่ต้องการอยากได้รถใช้แล้วคุณภาพดีจะเป็นเก๋งหรือกระบะวันนี้ อีกทางเลือกสำหรับท่านที่โตโยต้าชัวร์อุดรธานีรถใช้แล้วคุณภาพดีซื้อก็ชัวร์ขายก็ชัวร์แลกเปลี่ยนก็ชัวร์ชัวร์เหมือนใหม่ใครๆก็ซื้อได้นะครับเยื้องตลาดลังสินาก่อนถึงโรงพยาบาลหมอไพโรจน์นะครับโทรสอบถามกันได้กับผู้จัดการอดุลสุดหล่อพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานที่นั่นนะครับ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่ โทรสอบถามเลยแล้วกันนะครับกับโตโยต้าชัวร์อุดรธานีวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับผมและก็ทีมงานก็คงจะต้องถือโอกาสลาคุณผู้ชมเพียงแค่เท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปดูอะไรต้องคอยติดตามกันกับรายการสัมมปิครับวันนี้ลาคุณผู้ชมกันไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อาชีพที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้นั่นก็คืออาชีพ บอกว่าปันเยื่อกล้วยมันอ๋ออันนี้อันนี้เป็น
ที่ละเอียดขึ้นไปอีก
อันนี้เขาเรียกว่า
หินภูเขา
ครับหินภูเขา เออเอามาจากลูกไหนพี่ <laughs>
ตัวนี้